ผู้โดยสารไปใช้บริการรถตู้โดยสารค่ะเกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกที่สุดแล้วเป็นลมนะคะซึ่งสุดท้ายเนี่ยกู้ภัยก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
อากาศมันร้อน
ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นคลิปเหตุการณ์ที่พลเมืองดีและคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างกำลังช่วยเหลือผู้โดยสารรถตู้สาธารณะห้าคน
อืม
ที่มีอาการหมดสติบนรถตู้โดยสาร
เอ๊ะ คนนั่งรถตู้
ค่ะ
หมดสติพร้อมกันห้าคนเหรอ
ใช่คือเป็นเป็นเป็นเหตุการณ์ที่หลายคนตกใจมากเลยนะคะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงซึ่งบางคนเนี่ยก็มีอาการที่แตกต่างกันนะคะอย่างรายหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามีอาการหน้ามืดอาเจียนแล้วก็หมดสติพลเมืองดีก็ได้นำน้ำเนี่ยมาราดตามร่างกายพร้อมกับนำตัวส่งโรงพยาบาลยโสธรเหตุการณ์เกิดขึ้นในสถานีขนส่งผู้โดยสารของเทศบาลเมืองยโสธรโดยผู้โดยสารเป็นผู้โดยสารที่เดินทางมากับรถตู้สายยโสธรปลายทางไปที่มุกดาหารค่ะ
อืมล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดยโสธรไปตรวจสอบรถตู้คันนี้พบว่าใช้ระบบเชื้อเพลิงก๊าซ ซี เอ็น จี หรือว่า เอ็น จี วี นั่นแหละคำถามก็คือ ผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยกันเป็นลมพร้อมกันห้าคนเนี่ยมันไม่ปกติแล้วก๊าซรั่วหรือเปล่านี่เป็นคำถามสำคัญนะครับด้านคนขับรถตู้ก็บอกว่ารับผู้โดยสารมาเจ็ดคนจากสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดมุกดาหารตามปกติเลยตอนขับไปก็มองไปด้านหลังนึกว่าผู้โดยสารหลับกระทั่งพอถึงสถานีขนส่งยโสธรพบว่าผู้โดยสารลุกไม่ขึ้นนะครับบางคนอาเจียนส่วนผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งที่นั่งเบาะหลังคนขับเนี่ยบอกว่าที่นั่งข้างๆตนเนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกก็เลยพยายามกับคุยคนข้างๆให้ว่าเออโอเคไหมช่วยนวดให้ถามว่าไหวไหมไหวไหมแบบนี้ตลอดทางนะครับไปฟังเสียงผู้โดยสารครับ
ครับ
อยู่ข้างหนูคือเขาแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกเขาหนูก็เลยคุยกับเขาอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ใช่ค่ะเหมือนเขาไม่มีอากาศหายใจหนูก็เลยแบบช่วยแบบนวดเขาแล้วก็แบบถามว่าไหวไหมอยู่ตลอด
ด้านวินมอเตอร์ไซค์ที่เข้าไปช่วยเหลือก็บอกว่าตอนที่เปิดประตูรถตู้นะครับเพื่อจะรับผู้โดยสารออกมาก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อาเจียนเต็มแขนเสื้อเลยแล้วก็มีหญิงสาวที่มีสติคนหนึ่งเรียกขอความช่วยเหลือก็เลยเรียกเพื่อนๆวินนะครับให้มาช่วยกันแล้วก็แจ้งอาสากู้ภัยทั้งนี้มีรายงานว่ารถตู้คันนี้นะครับเคยมีผู้โดยสารสองคนที่มีอาการแบบเดียวกัน
ค่ะ
จนต้องนำส่งโรงพยาบาลมาแล้วแสดงว่าเคยเกิดเหตุแบบนี้มาแล้ว
อืม
แล้วครั้งนี้มาเกิดเหตุอีกแล้วหนักกว่าเดิมเพราะมีถึงห้าคน เบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดยโสธรสั่งห้ามไม่ให้เอารถตู้คันนี้ไปวิ่งรับส่งผู้โดยสารแล้วนะครับจนกว่าจะตรวจสอบให้แล้วเสร็จครับ
ทีนี้มีอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะคะคุณผู้ชมด้านรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรีหรือว่าหมอหมูวิเคราะห์เหตุการณ์ที่ทำผู้โดยสารบนรถตู้หมดสติไว้ว่าน่าจะเป็นการได้รับก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงรถยนต์แล้วก็มีการรั่วไหลเข้ามาสู่ภายในรถตู้ซึ่งก๊าซดังกล่าวไม่มีสีแล้วก็ไม่มีกลิ่น หากสูดดมเข้าไปในปริมาณที่มากก๊าซนี้จะเข้าไปแทนที่ออกซิเจนในเม็ดเลือดสีแดงทำให้เกิดความเสียหายต่อเนื้อเนื้อเยื่อแล้วก็อวัยวะต่างๆ
อืม
และอาจจะนำไปสู่การเสียชีวิตได้
ครับ
หากใครมีอาการเหล่านี้ควรที่จะรีบระบายอากาศโดยรอบและนำตัวผู้ป่วยไปรักษาที่โรงพยาบาลทันทีนะคะ
อืม